มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเผยมรสุมยังคงพัดปกคลุมประเทศไทย อ่าวไทย ทะเลคลื่นสูง สอง เมตร เตือน สามสิบ จังหวัดยังคงมีฝน กทม.ตกร้อยละ หกสิบ มาแน่บ่ายถึงค่ำ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ลักษณะอากาศทั่วไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ระบุว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง เข้าพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนะคะ ประกอบกับลมใต้พัดปกคลุมทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลักษณะอากาศเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน มีกำลังปานกลางนะคะ โดยทะเลอันดามันตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ส่วนอ่าวไทยทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร จึงขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ ไปจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะคะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และสุรินทร์ค่ะ ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณ กาญจนบุรี ราชบุรี อุทัยธานี และสุพรรณบุรีค่ะ ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดจันทบุรี และจังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และสงขลาค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะคะ ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูง สอง เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ